เป็นวิดีโอด้านหน้านะคะ โอเคค่ะ ขอมีท่ามีท่าด้วยมีท่านอนฝันนอนฝันหนึ่งนอนฝัน นอนฝันนะคะ เรามีท่าพิเศษด้วยด้านหน้า วิดีโอด้วยนะคะด้านหน้าได้เลย ย้ำกันอีกสักครั้งนะคะฝันรักห้วงนิทราจะ on air ทุกวันพุธนะคะ 4 ทุ่ม 45 นาทีตอนแรก 8 พฤษภาคมนั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านบนเวทีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะเชิญพักด้านล่างได้เลยค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ วันนี้ทุกท่านแต่งตัวกันมันน่ารักเข้าธีมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านพักกันได้เลยนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นงานแถลงข่าวที่สนุกแล้วก็ครบรสมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ